พี่กำลังมองหา Bizcuit ทำไมถึงต้องตั้งชื่อ Bizcuit ใช่ไหมคนชอบถามพี่ก็เลยคิดว่าแบบ
ดิฉันนางสาว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ บิสกิตหาทำ
Bizcuit หาทำอี พี
สาม
สาม
สามแล้วสามแล้ว
สามแล้วจริง เก่งเก่งมากทุกคนจำได้พี่ยังจำไม่ได้เลย วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาเล่นเกมกัน
เกมอะไร
เกมอะไรนะเกมอะไรนะปังพี่จำไม่ได้วันนี้เราจะให้พี่เลนี่อธิบาย
เอาอะไรอ่ะ ก็เกมวันนี้นะคะ เนื่องจากเรามาอยู่ที่สวนรถไฟใช่ไหมสวนรถไฟก็จะแบบธรรมชาติธรรมชาติมีพืชพันธุ์ต้นไม้มีสัตว์เยอะๆ เราก็เลยจะให้น้องๆเนี่ยไปศึกษาธรรมชาตินะคะ challenge เกมนี้ก็คือให้น้องๆแบ่งทีมเป็นสามกับสองเป็นสองทีมเนาะแล้วก็ไปถ่ายรูปต้นไม้อะต้นไม้หรือดอกไม้ดี ดอกไม้ละกันคนอย่างเราเหมาะกับดอก ไม
เป็นออกเป็นเป็นคนดอกดอกดอกไม้
้ ดอกไม้อ่ะพวกเราเหมาะกับดอกไม้ ดอกไม้ห้าชนิดและสัตว์ห้าชนิดนะคะ โดยที่ภาพที่ใช้ได้เนี่ยต้องมีหน้า member ติดในนั้น จะติดหนึ่งคนก็ได้หรือติดทั้งทีมก็ได้ อันนี้เป็นแบบแล้วแต่ member ในทีมนั้นๆเลย ซึ่ง ทั้งสัตว์และดอกไม้เนี่ยห้ามซ้ำชนิดกัน เช่น ถ่ายกระรอกแล้วไม่สามารถถ่ายกระรอกตัวเดิม เปลี่ยนมุม หรือกระรอกตัวข้างๆได้ ใช่ ทุกคนต้องไปศึกษาธรรมชาติกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาจับฉลากกันดีกว่า ฉลากอยู่กับใคร
อยู่ที่นี่จ้า หยิบเลยไหมอ่ะหรือว่าให้แจกเอาอ่ะหยิบเลยหยิบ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 
อ่าฉลากแห่งความ อ่ะหยิบหยิบหยิบ พี่หยิบคนสุดท้ายก็ได้ทำไมใจย่ามือสั่นอะ วุ่นวาย ถ้าพร้อมแล้ว
กลางดูเลยใช่ไหม
กลางเลย
คนอื่นห้ามเห็นไหมอ่ะ
ไอ้ต้องเห็นแล้วล่ะว่ามันทีมเดียวกัน ใครทีมหนึ่งยกมือขึ้น เฮ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดี
ก็อยู่กับปาล์มนี่
ตายแน่
ตาย ที่แรกอะดีใจอยู่กับจาย่าเห็นปาล์มแล้ว ตายแน่ๆอ้าวมาถ้าพร้อมแล้ว เราเริ่มภารกิจกันเลย ไปเลย เมื่อกี้นะคะก็เพิ่งให้ภารกิจลับไปกับ member เพิ่มนะคะ ซึ่งเป็นภารกิจแปลกๆเหมาะสมกับ member Bizcuit นะคะ ก็มาดูกันว่าสามในห้าคนนี้จะมีใครบ้างที่ได้รับภารกิจลับไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็ เมื่อกี้มีการจับฉลากเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งหนูอ่ะได้คู่กับพี่ยูเมะ แล้วก็มันมีภารกิจเสริม ซึ่งภารกิจเสริมของหนูอ่ะ easy มากเลยค่ะ นั่นก็คือ หนูรอด หนูรอด รอดโดยที่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูรอดอะไร แต่ว่าหนูก็กลัวว่าแบบว่าอาจจะเจอ ภารกิจจากคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ เรามาดูกันดีกว่าว่าหนูจะโดนอะไรหรือเปล่าค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าพวกเราจะมีภารกิจลับๆ ที่ ควรจะได้ challenge แปลกๆ ตอนนี้ challenge แปลกๆ ก็ได้อยู่ในมือของหนูแล้วนะคะ โอ้ย ลมแกงมาก ก็ challenge ของหนูนะคะ ทำให้ member คนอื่นสามคนพูดว่าเป็น bizcuit ที่ทำมาจากหัวใจ แต่วงเล็บไม่ร้องพร้อมกัน ทุกคนว่าหนูจะทำได้ไหมคะ <laughs> คือเอาจริงๆนะ หนูบอกว่าพวกเกมที่ให้แบบเนียนอะไรเงี้ย หรือ challenge จับผิดอะหนูเล่นแพ้ตลอด มาดูกันว่าวันนี้หนูจะแพ้อีกรอบไหม ไม่รู้ไม่หวังชนะนะคะ แต่หนูรู้สึกว่า ตุยแน่ๆ
สำหรับภารกิจลับที่ยูมิจับฉลากได้นะคะ ก็คือ อันนี้ค่ะ ทำให้คนในทีมร้องนะคะ Bizcuit จากหัวใจเวอร์ชันแรปนะคะ ประมาณ เออคูณสิบเออหนึ่งรอบหนึ่งรอบ เวอร์ชันเร็วคูณสิบก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม แต่ก็ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป แต่ว่าเราจะพยายามทำให้เนียนที่สุดนั่นเองค่ะ
ทุกคนเมื่อกี้หนูได้แบบว่า จับฉลาก ภารกิจลับมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า ว้า ว้าหนูทำใบขาดเดี๋ยว มาดูกันนะคะว่าใครจะต้อง ใครจะเป็นคนที่ได้ภารกิจลับไปนะคะแต่หนูว่ารอดแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกัน
แล้วก็ได้รับภารกิจมาแล้วนะคะ ภารกิจบอกว่า ทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ ทำยังไงก็ได้ให้คนนอกที่ไม่ใช่ member พูดคำว่า Bizcuit หนึ่งคน ทำไง ยากยากยากมาก แต่ต้องทำให้ได้ ไปเลย เอาไป ไหนมีใครเห็นสัตว์อะไรบ้าง
หนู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 เอง
เห็นอะไร
หนูเป็นลิง
อุ้ยเออเหมือนเหมือนเหมือนจริง เถียงไม่ได้เลย
เนี่ยถ่ายแล้วถ่ายแล้วหนึ่ง ว่าปลามันจะออกมาหาเรา
ถ้าเรามาถ่ายกับ ถ้าเราถ่ายกับตรงนี้นกพิราบจะวิ่งหนีเราไหม ระยะไปดิ ระยะไประยะสู้เขา นี่ไงนี่ไงถ่ายได้แล้ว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 ไปแคป
เนี่ย
จะย่านกกดจะย่า
ได้แล้วได้แล้วเย้
เย ได้แล้วหนึ่ง้ตัว
ไม่ใช่มันปุ๊ดใส่นะ
เอ้ยเอ้ยทำไมมันนิ่งจังมันตัวจริงหรือเปล่า
ปุ๊ดปุ๊ด ปุ๊ดปุ๊ด น่ารักจังอุ้ย แกล้งน้อง
ปะ สัตว์ตัวที่หนึ่งได้แล้วต่อไปเป็น สัตว์ตัวที่สอง
ยากเหมือนกันนะครับมีสัตว์ตั้งห้าตัว
มันมีแต่นกอ่ะเฮ้ยแต่มันมีบ่อน้ำดูปลากันมา
ต้องซื้อต้องเดินไปซื้ออาหารปลา
แล้วเราก็ต้องเซลฟี่กับปลา โยนปลามลงไปไง
ไม่ได้
ง่ายนิดเดียวเอง
โยนที่เลนี่ไปดีกว่า
ไม่พี่โยนพี่ลงไปแล้วใครจะดูวงต่อไม่มีใครดูวงแล้ว
แก๊สแก๊ส
ปาล์มจะจะให้ยังแกตลอดเวลาไม่ได้นะเฮ้ยถ่ายดอกไม้ก่อนถ่ายดอกไม้ตามถ่ายดอกไม้เร็ว แต่ย่าไปแต่ย่าไป
นี่ดอกสีเอ่อสีเหลือง
เหลืองดอกสีเหลือง
โอเคค่ะดอกสีเหลืองอุ้ยเหมาะกับน้องสุดๆนี่อ่ะให้น้องเลยสีเหลือง อุ้ยน่ารักจังเลยนางฟ้าของพี่ น่ารักจังเลยลูกแม่ทำไมลูกแม่น่ารักอย่างนี้น่ารักอย่างกับนางฟ้า Oh my god
อันนี้เรียกดอกอะไรไม่รู้
เฟื่องฟ้าปะใช่ไหม
ดอกแหละนี่ไงมีดอกอยู่ข้างในด้วย
ดอกไม้นะคะ
ดอกแล้วเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้วดอกแรกของเรา มันเหมือนเรามาสืบอะไรกันสักอย่างนึง
ไม่เรามาแบบอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ธรรมชาติ นั่นไงนั่นไงพี่
ไหนไหนไหน
เห็นเห็นป่ะตรงนั้นน่ะ
เอ้ยนั่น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 
เห็นไหมไม่รู้อ่ะแต่มันมันมันอยู่ข้างบนนะทุกคน
อีกาเห็นอีกาไหม
นั่นนั่นน่ะ อยู่ข้างบนตรงนั้น
มันน่าจะอยู่ในกล้องแล้วแหละแต่ว่า ไม่รู้คนดูเขาจะเห็นเหมือนเราไหมอะ
ต้องไปซูมให้ค่ะ
เออ
นี่พี่มาข้างใต้ดีกว่า ถ่ายย้อนเลยถ่ายย้อนเลยถ่ายย้อนเลย ทุกคนเห็นไหมคะ
ไหนอะ
ทุกคนเห็นน้องไหมคะอยู่ไหนอะ ในกล้องอะ อยู่อยู่ไหมอะหา อ่ะเดี๋ยวหนูชี้มือให้ก่อนแล้วพี่หมุนตามหนู ตรงนู้น
เห็นปะเห็นยัง
เห็นไหมอะ
เห็นแหละ
เห็นแหละโผล่หน้าโผล่หน้าค่ะโผล่หน้าโผล่หน้ามาสองคน
เห็นเห็นเห็น นี่ อ่าเรียบร้อยไม่เราไม่รู้คนดูเห็นไหมนะคะแต่เราเห็น เราเห็นเราก็นับว่าเราเห็น
มีเสียงเข้าถือว่ามี ขอบคุณมากนะ เห็นไหมน้องตอบรับด้วย พี่ว่าฝั่งฝั่งนู้นเขาจะวิ่งหาแบบเราไหมคะหรือว่าเขาจะแบบสวยๆสบาย
เขาน่าจะตีกันอยู่เพราะเขามีสามคน
อยากได้หมา
นี่ไงหมา
เอา อันนี้ดอกสีม่วง
มันคือสีม่วงเหรอ ไม่ใช่สีชมพูเหรอ
ม่วงเลย เย่
โอ้เกาหลีเกาใจ โอ้โหแม่สาวเกาหลี โอ้ยสุดยอด โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ้าจะไงหลังอ้าย
โอเค พี่กำลังมองหาอยู่
อุ้ย
พี่เคยมาถ่ายตรงเนี้ยแล้วมันเจออะ
มันต้องไปเขาดินอะ
ต้องไป ไกลมาก ใครมันตั้ง challenge วะ ยากจังเลย
เออใช่อะต่อยหน้าคนคิดสักทีได้ไหม
ให้คุณหน่อยดิ
ไม่ไม่
เอ้ยเขาอยู่ตรงนั้นกัน
ไหนอะ โอ้โหแป๊บเดียวเดินไปไกลมาก
ทำไม ล่ะ
นี่นะคะทุกคน ดอกไม้ ต้องเขาบอกต้องมีหน้าสองคนใช่ไหม
ดอก
เห็นไหม อ๋อไม่เห็นดอกไม้ อ่ะจะอี
อืม
นี่ไง ดอกที่สอง
เรียบร้อย
ไม่รู้แล้ว คนข้างหลัง นั่นคือดอกอะไร
ดอก
ดอก
ไม้ที่โดนกำแพงบดบังให้ไกลจากสายตา สีชมพู อุ้ยแมงปอด้วย
ไหนไม่พอ
ข้างหลังเต็มเลย
ไหน
ให้สองอย่างไปเลยสองอย่างไปเลย
โอเคถ่ายไปก่อน
สองอย่างไปเลย
โอเคค่ะ
ติดไหมอ่ะ
แมงปอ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 อยู่ด้านนู้น
ติดไหมอ่ะ
ไม่เออเออ ฮะ
พี่ทำไมเสียงดังปะ
โอเคค่ะ
น่าจะได้แหละมั้ง ตามตามดอกบัวดอกบัว เอาหน้ามาถึงดอกบัวเร็ว
ไม่เอาอ่ะ
โอเคได้แล้วไม่เห็นดอกบัว
อย่ารู้ซูม ได้แล้ว
โอเค กี่ดอกแล้วนะเข้ามาบวกร่วมกัน
สี่
สี่ค่ะ
อีกดอกหนึ่ง นู่นหอยเชอรี่นับไหม
เฮ้ยนะมันคือสิ่งมีชีวิตมันคือไข่หอยเชอรี่แต่ย่ามา
ไข่หอยเชอรี่
พี่ก็ได้ เฮ้ยจิ้งจกน้ำจิ้งโจ้
จิงโจ้
มันต้องมีหน้าพี่ด้วยสิพี่จะเอาหน้าลงไปยังไง
เซลฟี่ไหมเซลฟี่เซลฟี่
อุ้ย
ถ้าพี่หล่นลงไปเก็บพี่ด้วยนะ
อันนี้ดอกที่สามใช่ไหมคะ
แถวที่สาม
ดอกที่สามทุกคน อุ้ย ถ่ายค่ะอี
ถ่ายมือก็ได้อ่ะ
ถ่ายมือเพราะน้องอยู่ในกระถางนะคะทุกคนเห็นหน้าไม่ได้
ใช่อันนี้
เดี๋ยวหนูเอาหน้าลงไปให้ ดอกที่สามนะคะทุกคนดอกที่
เห็นผมก็พอ ก็ไม่ไหว มาก่อนที่เราจะไหม้ไปมากกว่านี้
แต่ทุกคนเห็นไหมเห็นน้องไหมคะ
น้องบอกอะไร
น้องเป็นตัวที่สอง
อ่าสอง
สองดอกไม้สามเหลืออีกอย่างละนิดอย่างละหน่อย
รับรองเราชนะก่อนเขาแน่
แน่นอนระดับพวกเราแล้วแต่เราเข้าไปไม่ได้ไม่ใช่อาหารก็ได้
เรา เราความโอเค ดอกบัวดอกบัว
เฮ้ยพี่มีนกอีกอย่างหนึ่ง
นกอะไรอ่ะเฮ้ยนกอะไรไม่รู้
ไม่รู้
นกอะไรเห็นไหมอ่ะ
โอ้ยได้ได้สองต่อเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
มันกลืนมากเลยทุกคน
เดี๋ยวไปไปไปหานกก่อนพอจับหัวไม่หาย
มองไม่เห็น เฮ้ยค่อยๆนะค่อยๆนะเดี๋ยวมันบินหนีนะ
นู่นทุกคนทุกคน ทุกคนนั่นไงนั่นไงบินไปเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บินแล้วอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไปเลยนะเอาบิน บินไปแล้ว
นู่นนู่นอยู่ตรงกลางนั่นเลย
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลางทุกคนทุกคนเห็นเห็นไหมเห็นจากที่หนูชี้
เออนั่นนั่นนั่นเห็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 น
นั่นนั่นนั่นที่หนูชี้ที่หนูชี้
อ่าเป็นนิ้วตรงฟ้าใสพอดีนะคะ
เฮ้นี่
นกเรียกนกอะไรไม่รู้เทา
หนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนกอะไรอันนี้ตัวที่สามตัวที่สามแล้วนะคะทุกคนตัวที่สามแล้ว
ๆอ่า แล้วเราเราก็ถ่ายคู่กับดอกบัวด้วยซะเลย
ใช่
อ่าเรียบร้อย
ได้สองต่อนะคะดอกที่สี่กับสัตว์ตัวที่สาม
ช็อตเดียวอ่า
ยอดเลยทุกคน
ช็อตเดียว
คุยพี่เราชนะแน่เลยอ่ะ
เรียบร้อย
easy อ่ะ แล้วทำไมมัน easy ขนาดนี้เนอะ
กระเจี๊ยบเป็นดอก ใช่ดอกกระเจี๊ยบ ดอกเจ้าหมี ซึ่งมันอาจจะไม่เห็น เจี๊ยบแต่ย่าจะดอกกระเจี๊ยบ นี่ แต่ย่าอย่ากินเข้าไปอย่านะอย่ากิน โอเค ตอนนี้เราก็ถ่ายดอกไม้ครบแล้ว ลองลองไปดูตรงนี้ไหมเผื่อมันจะมีตัว
เย่ โอ้มองไม่เห็นกล้องเลยกล้องมืดมาก
มันแสงย้อนย้อนแสง ร้อน
อยากได้น้องหมาสักตัวไม่ใครเอาหมามาเดินเล่นบ้างไหมคะนั่นตัวอะไรอ่ะ
ใจ จะ อีกา
อ้าว
อีกาถือเป็นนก
แกก็นับเป็นนก
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ไม่มีใครเอาหมามาเดินเล่นเลยหรอ
มียุงอยู่ตรงนี้ถ่ายยุงได้ไหมอ่ะ
มาแล้ว
โอ้ เด็กๆถอยหลัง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 
เออ ระวัง ถอยถอย
เดินมุมอื่น มันมีไม่ปลอดภัย โอ้ยมีดอกไม้ตรงนี้ด้วยแหละ แต่ว่าเราทำภารกิจดอกไม้ครบแล้วเฮ้ยแต่ยะ มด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  คำหนึ่งนะ มดอยู่ไหนอะพี่มองไม่เห็นมดแล้ว มันจิ๋วอะ มีตัวนี้มีตัวนี้ตัวนึง ไป ถึงก่อน
It's so hot. Can we skip to the good part? Oh, skip เลยได้ไหมอะ
ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ